เอาละครับผมตอนนี้เราอยู่ กันในรถกัดถนนนะครับผมรถรีไซคลิ่งนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำภารกิจทำถนนกันนะครับ โอเคครับผม เรามาเริ่มงานกันเลยครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคน ทำไมมันไม่กัด แป๊บนึงนะครับผมสงสัยลืมเปิดเครื่องนะครับ โอเค กัดแล้วครับผมนี่ครับเศษ ยางมะตอยบนถนนก็ จะส่งไปในรถดำนะครับผม นี่ครับ โอ้ถนนเป็นร่องเลยครับผม วันนี้พามาทำภารกิจทำถนนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราถอยรถกันก่อนครับผม ตอนนี้เสร็จไปแถวหนึ่งแล้วนะครับ เสร็จไปร่องหนึ่งแล้วครับผม รถดำตรงๆครับรถดำ โอเคครับรอบนี้เราก็เดินถอยหลังนะครับ โอ้ยไม่ตรงแล้วทุกคน ไม่เป็นไรครับ รถดำนี่ก็ขับมั่วเลยครับผม ขับชนบ้านอะไรมั่วซั่วมาแล้วครับรถดำ เออไปอยู่ให้มันถูกท่าถูกทางครับผม นี่ครับรถรีไซคลิ่งครับผม ถ้าของจริงมันจะเดินช้าๆนะครับนี่มันจำลองมาในเกมก็ตามนั้นครับผม รถดำนี่มันถอยไม่ตรงตลอดแล้วทุกคนเออมาอยู่ให้มันตรงๆหน่อย ต้อง reset ให้มันมาอยู่ ให้ตรงตำแหน่งนะครับ ไม่งั้นมันก็ขับหมุนไปหมุนมาครับผม ครึ่งทางแล้วทุกคน ใกล้เสร็จแล้ว หมุนไปข้างหน้าแล้วผมมันจะได้ขับง่ายครับมันถอยหลังไปมาอยู่ครับ เอาหายไปเลยทุกคน เอาไปอยู่ข้างหลังทำไมเนี่ย เออต้องไปอยู่ข้างหน้าสิลูกพี่ อ๋อรถดำเต็มแล้วทุกคนขายทิ้งเลยกัน โอเคครับ ขูดต่อได้ครับผม งานหลวงนะครับผม โอ้ตอนนี้ก็เป็นเวลา กลางคืนนะครับ ไม่รู้ว่าชาวบ้านแถวนี้จะรำคาญเสียงไหมครับผม เสียงดังมากครับเสียงรถ ใกล้เสร็จแล้วทุกคน <laughs> รถดำก็ขับมั่วเหมือนเดิมนะครับอ้าวอยู่ข้างหลังอีกแล้ว เฮ้ยไปอยู่ข้างหน้าเออ เดินหน้าถอยหลังมั่วหมดแล้ว ใกล้เสร็จแล้วทุกคนใกล้เสร็จแล้ว โอเคเสร็จแล้วผมงานขูดถนนของเรานะครับ เดี๋ยวต่อไปต้องเอารถลาดยางมาลาดนะครับผมเอารถลาดยางมาเทถนนนะครับ ส่งรถสิบล้ออันนี้กลับบ้านไปเลยครับ ขับหมุนไปหมุนมานะครับผม เอาละครับเดี๋ยวเราเอารถเทรลเลอร์มารับ รถรีไซเคิลเรากลับไปเก็บที่บ้านนะครับ มาเอารถเทรลเลอร์ก่อนครับผม โอ้ยต้องไปต่อหางครับ นี่ถอยเข้าไปต่อหางครับทุกคน ไม่ตรงอีก โอ้ไม่ตรงทุกคน ถอยมาครับ เออจะจะได้ใส่ไหมเนี่ยวันเนี้ย ถอยไม่ตรงสักที โอเค เอาละเดี๋ยวเราทำการวาร์ปไปเลยดีกว่าทุกคนมันจะได้เร็วๆนะครับเพราะมันอยู่เมืองหนึ่งเลยนะครับ อยู่เมืองแรกเลยครับผมหน้างาน เอาละครับผมตอนนี้มันก็ วาร์ปมาถึงที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราห่างลงเลยครับ จะได้เอารถ รีไซเคิลเราขึ้นมาครับผม เปิดไฟเปิดไฟ โอเคครับผม เดี๋ยวเราถอยหลังขึ้นเลยแล้วกัน เฮ้ยมันยังขูดอะไรอยู่เนี่ย <laughs> ลืมปิดเครื่องทุกคน โอเค โอ้มุมมองมันไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับมัน มุมมองมันอยู่ตรง ไอ้ตรงสายพานมันนะครับผม ไม่ได้อยู่ที่ตัวรถนะครับ โอเคถอยขึ้นไปเลยทุกคน นี่แล้วเราก็ปิดไฟนะครับ แล้วก็รัดโซ่ครับผม อ้าวกลับ กลับทางเฉย เอาแล้วผมไม่เป็นไรเก็บหางครับทุกคน เดี๋ยวเราเอาไปไว้บ้านเมืองหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินนะครับผม เหมือนว่าบ้านจะอยู่ข้างหลังนะครับ ไปแล้วทุกคน ย้ายรถไปเก็บนะครับ นี่เลี้ยวซ้ายตรงนี้มั้ง โอ้ยเกือบชน โอ้ยชนจนได้ ไปไปเลยไปเลยลูกพี่ พ้นแล้ว นี่ครับผมถึงแล้วผมบ้านอยู่ข้างหน้านะครับ นี่เป็นบ้านเมืองแรกนะครับผมบ้านหลังเล็กนะครับผม โอเคเลี้ยวเข้าไปจอดก่อนครับ นี่ถึงบ้านแล้วทุกคน โอเคครับ หลังจากทำงานมาเหน็ดเหนื่อยครับเข้าบ้านครับผม พักผ่อนก่อนครับโอ้ยเช้าแล้วทุกคนไวมากครับผมเข้าบ้านไปนอนนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีเท่านี้นะครับผมรถรีไซคลิ่งรถกัดถนนเรานะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาราดยางกันต่อครับผม เอาละครับผมสวัสดีครับ